ซิมซิมซิมมันก็ดูเป็นได
โอ้ มันใส่น้ำตาลไหมวะ หวานครับ
สวัสดีครับนัดอีสานบนศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่คนครับผมนี่กะมาเก็บแตงโมครับพี่น้องครับ มีดแรกพี่น้อง ออกไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเป็นได้เอาได้ไป
นี่เรา พี่น้องเบิ่งเอาเรื่องใหม่หน่วยใหญ่หน่วยงามดูร้านถ่ายดีอยู่
สิโชว์บ่นี่
ฮะ
มันสุกบ่ล่ะ
ฮะ
คือขวดใหญ่แท้
โอ้ยมันคือเด้อ
เอาลองเบิ่งกัน พาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดูมันสุกบ่ เอาพี่น้องรุ่นต่อยกันครับพี่แกนขอร้องสิเนาะมื้อนี้เนาะสุกบ่เนาะ
โอ้ โอ้ขาดเลยพี่น้องเอ้ยแจง
<laughs> เฮ้ เป็นไงเอา
โอ้แดงแดงอยู่แดงอยู่
แดงน้อยๆติ
โอ้ยคือจะได้สิหน่วยนี่นะพวกน่ะ โอ้พี่น้องเลย้
โอ
พวกน่ะ
สุกอยู่ครับสุกอยู่ อีกจังมือพอดีนี่สามมือบ่ อีกสามมือเนาะพอดีเนาะพี่น้องนี่ครับอีกสามมือครับ
ไป ตีมัวพี่น้อง
กำลังการเฮิมเนาะ
บ่ต้องไปจิ้ม เดี๋ยวไปชอบไหม
เอาซิมซิมซิมมันก็ดูเป็นได
โอ้ มันใส่น้ำตาลไหมวะ หวานครับ
<laughs> หวานอยู่ติ
อืม
เอา
หวานหวานหวาน
อันนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเก็บรุ่นนี้นะครับรุ่นแรกออกครับพี่น้องครับ พอดีฝนตกมาหน่วยแตกเนาะ พี่น้องนี่
บึงเป็นหน่วยซ้ำนี่ก็สุกแล้วนี่
ลูกใหญ่ๆนี่ก็แตกครับพี่น้องครับ
เอาสีไล่หวานวะ คนละพันสิแจงนี่
นี่ครับหน่วยยังสี่
เอาดีเด้มือไล่หวานหวาน
แตกพี่น้องอีกสามมือมันก็สิพอเก็บผมว่าพี่น้องครับ
กินนาลี่ครับ กินสละ
กินน้ำเขานี่แห้งหวานดีครับ
มื้อนี้เก็บจักให้มื้อนี้
เก็บไปเที่ยวนึงนี่แหละ
ไล่นี่แม่หวานดีครับ
แถวนี้บ่
แม่นจักว่าติ
นี่พี่น้องสิคอยย้อนเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ไปท่านควรไปแบกเอา
บ่ล้วนมันเกิดบ่พร้อมกันมันแรง
นี่ครับผู้เฒ่ากำลัง เอาไปครับพี่น้อง นี่สุกแทนบ่นี่พ่อ
เอาพอสุกแดงกับสุกขาวละ ก็เห็นว่าแตงสุกขาว
<laughs> เก็บทั้ง เชียร์แล้วเชียร์อีกเนาะพี่น้องเนาะ
ไล่เนี่ย
ไปเบิ่งอยู่รถพี่น้องได้หลายปานใดแล้วครับ
ห้ามีสิบหน่วย
หึ ยี่สิบหน่วย เส้นควรว่าได้ยี่สิบหน่วยครับ พี่น้อง ว่าจะเริ่มเก็บครับพี่น้องครับ เส้นเอาเลี้ยงไว้หน่วยใหญ่เอาไว้ทางหน่วยใหญ่แล้วเส้น หน่วยหน่อยเขาก็เอาไว้ทางหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง เป็นมีดแรกครับพี่น้องครับเก็บครั้งแรกครับ ก็ แตงสุกบ่พร้อมกันครับ พอดีช่วงนั้นเป็นแหล่งเนาะพี่น้องคือผมว่าไว้หน่วยโลนเนาะ เป็นหน่วยโลนครับก็เลยติดบ่พร้อมกัน
เอาไปนี่ โอ้ยวิ่นแล้วล่ะ
คนไปเอาไปให้นั่นคน นั่นน่ะสุกวัดเลยล่ะ
คนแบกไม่มาคนกูแบกไว้เด้อ กูด่ากูอีกไปหาหมออีกเบิดหมดเป็นพันสองมือ
ไปแล้วครับอาเล่ แบกไปใส่รถครับพี่น้อง
น้อยๆก็แดงนี่
นี่ครับหน่วยนี่อาจจะสุกแล้วพี่น้องอู้ยเน่าเดาะ มึงครับห้อยเสียนดินเจาะพี่น้องครับ
เบิดลาเตียง เรื่องขวนหมด ก็ไปเรียนรู้มาแล้ว
โอ้ยมึงพี่น้อง สองหน่วยนี่บ่ได้เลยครับ
จมูกมันแตกมันยังแดงเนาะ แดงมันสุกหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ควรนั้นก้นเน่า
พ่อน้องเอ้ย
เดือดเอา
ก้นหัว
อย่ากินแล้วอย่าเอาไปถิ่มไว้อย่างสั้นไหมมักง่ายเฮ็ดอีหยังอย่ามักง่าย
บ่กินดอกบ่กินน้อยใหญ่
อย่าไปคิดซ้ำนั่น
โอ้มีห้อยแนวเจาะพร้อม
มันเว้าบ่มีความคิดบ่ต้องเว้า
เส้นดินเจาะ
เดี๋ยวมันเลย
สุกแท้หน่วยนี่
เนี่ย
นี่ละหน่วยขาวน่ะ เน่าเบิด บ่เหลือเลยเนาะ
เออสี่ว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ยั่งดอกครับ
กินตลาท่าน กินตลาก่อนนะ แดงครึ่งนี่พุ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องลูกนี้ลูกใหญ่ๆครับ ไปเบิดครับเน่าเบิด
โอ้
เอาไว้ถ้าเอาใน เสียเบิดเลย อันนี้เสี้ยนเน่าอีก โอ้ยมีแต่ห้อยแนวเจาะพี่น้อง พี่น้องผมก็สิเก็บไปเรื่อยๆแล้วครับ
บอลครับ ครับคือลูกบอลนะครับ พอพอ
ครับพี่น้องครับ หลังจากเก็บมาได้โดนเติบแล้วครับพี่น้องก็ ย้อนไปขายเนาะพี่น้องเนาะแตงสุกบ่ทันดีปานใดครับพี่น้องครับ นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งอยู่ในรถครับพี่น้องเอาไปพอได้ขายก่อนครับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็เอาไปทำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพอได้ขายก่อนครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ